ชาวราศีธนู ท่านมีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ จาก สวัสดีครับในคลิปนี้อาจารย์ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีธนูในเรื่องของที่มาของโชคลาภการเงินของชาวราศีธนูในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 เมษายน 2568 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ชาว ราศีธนู ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่จากอะไร ได้โชคลาภแบบไหน สิ่งใดที่จะเป็นตัวแปรให้ชาวราศีธนูมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ ชาวราศีธนู จะมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากคนลักษณะแบบใด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชาวราศีธนูนะครับวันนี้อาจารย์เปิดไพ่มานะครับ10 ใบ นะ ไพ่ที่เปิดขึ้นมานะครับโดยรวมแล้วที่อาจารย์เห็นนะ ก็ค่อนข้างที่จะ บ่งบอกในเรื่องของที่มา ของโชคลาภการเงินที่ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนเลยทีเดียวนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันก่อนนะครับว่าไพ่10 ใบที่อาจารย์เปิดมานี้นะครับมีไพ่อะไรบ้างนะครับนะ มาดูกันที่ตำแหน่งที่1นะครับ ไพ่ใบแรกวันนี้นะครับตำแหน่งที่1ทับกลางตัวนะก็จะเป็นไพ่ หมายเลข4นะครับ ก็คือว่า4ดาบนะครับอันนี้นะเป็นไพ่4ดาบนะฮะไพ่4ดาบนะครับจากภาพ จะเห็นคนที่นอนอยู่ นะครับมีดาบนะครับอยู่ข้างล่าง นะแล้วก็มีดาบข้างบน3อันข้างล่าง1อันนะครับ ลักษณะนะครับนอนแล้วก็เอามือพนมไว้นี่เห็นไหมนะครับนะฮะ ตรงนี้นะครับ อันดับแรกเลยความหมายของเขาก็คือการนอน นะการนอนนะครับ นะการที่มีอะไรยื่นออกมาเวลานอน อะไรยื่นออกมาก็ไม่รู้นะครับนะแต่ว่าถ้าตามนี้นะครับให้ดูที่รูปไพ่ก่อนนะ นะครับนะยกมือขึ้นพนมไว้นะอาจจะเป็นการสวดมนต์ก่อนนอนก็ได้ท่านอาจจะต้องสวดมนต์ก่อนนอนนะสวดคาถาก่อนนอนนะครับอันนี้ นะครับนะอาจจะทำให้ท่านเนี่ยอาจจะนะมีบารมีโชคลาภได้นะครับเนี่ยอันนี้ขึ้นมานะสวดมนต์ก่อนนอน นะ ก็เป็นไปได้นะครับนะก็อย่างว่านะครับวันนี้เป็นการทำนายนะครับนะก็ดูด้วยความมีวิจารณญาณนะครับนะเป็นไพ่เลข4ก่อน ไพ่เลข4นะครับอาจจะเป็นเตียงนอนเนี่ยเพราะว่ามีเตียงนอนนะครับนะ ดูที่เตียงนอนนะครับอันดับแรกก่อนเลย นะที่มาของโชคลาภของชาวราศี ธนูนะครับนะ ไพ่ใบที่2นะครับตำแหน่งที่2นะครับเป็นไพ่ หมายเลข8นะครับไพ่หมายเลข8นะครับนะบ่งบอกถึงความเงียบสงัดเพราะว่าในภาพนะครับนะเป็นภาพออกสีกลางคืนมีพระจันทร์ขึ้นนะครับนะมีคนที่แบบเดินอยู่นะนี่ใส่ชุดสีแดงๆส้มๆนี่มีถ้วยอยู่ข้างหน้านะครับอันนี้นะเดินอยู่ท่ามกลางความมืดนะครับ นะแสดงว่าชาวราศีธนูเนี่ยนะครับท่านอาจจะได้โชคลาภในตอนกลางคืนนะครับนะเริ่มคล้องจองกันกับไพ่ใบแรกแล้วเพราะไพ่ใบแรกเนี่ยนะครับนะเป็นการนอนแน่นอนครับมันจะเป็นช่วงกลางคืนก็เป็นได้นะครับ จะเป็นการฝันก็เป็นได้นะไม่แน่ นะครับอันนี้ต้องเป็นตอนกลางคืนละนะครับ เพราะว่าดวงขึ้นมาแนวกลางคืนนะเป็นไพ่หมายเลข8นะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่3ครับไพ่ใบที่3นะครับเป็นไพ่ Ace of Cup นะฮะหรือว่าไพ่เบอร์1รูปถ้วยนะครับไพ่เบอร์1รูปถ้วยเนี่ยนะครับก็จะหมายถึง ที่พักอาศัย นะ หมายถึงคนรักนะครับหมายถึงถ้วยน้ำหรือว่าอ่างน้ำพุ นะครับนะตรงนี้อาจจะเป็นอ่างน้ำมนต์ก็ได้นะครับหรือใครที่มีน้ำพุหน้าบ้านก็ดูที่ตรงแถวน้ำพุนะ อาจจะมีโชคลาภอาจจะมีอะไรแถวๆนั้นนะครับนะฮะ อาจจะมีลงมีเลขก็เป็นได้นะเป็นน้ำพุ นะเป็นอ่างน้ำเป็นแก้วน้ำนะครับนะเป็นอ่างน้ำมนต์อะไรแบบนี้ หรือใครนะครับที่กำลังที่จะย้ายบ้าน ก็ดูที่เลขที่บ้านที่กำลังที่จะย้ายเข้าไปนะครับหรือใครนะครับที่กำลังที่จะเดินทางไปไหนนะแล้วเกิดไปพักที่อยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งพักที่โรงแรมหรือสักที่หนึ่งนะครับนะก็ดูที่เลขห้องเอาไว้นะครับนะวันนี้ไพ่บอกประมาณนี้นะครับ หรือถ้าใครนะครับไปหาคนรักของท่าน นะครับก็ดูที่บ้านคนรักของท่านนะครับดูที่เลขที่บ้านเขานะครับอันนี้อาจจะเป็นตัวแปรที่จะทำให้ชาวราศี ธนูเนี่ยอาจจะมีโชคลาภทรัพย์ลาภลอยโชคใหญ่ก็เป็นได้นะครับนะดีไม่ดีนะอาจจะได้ลาภใหญ่อาจจะได้จับการเงินที่เป็นหลักแสนนะครับอาจจะได้จับการเงินที่เป็นหลักล้านอาจจะได้จับการเงินที่เป็นหลัก10 ล้านได้นะครับนะไม่แน่นะครับดวงของเรานะแบบนี้นะครับวันนี้ไพ่ขึ้นมาดีด้วยนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่านะครับไพ่ตำแหน่งที่3เนี่ยไพ่ ที่3เนี่ยนะครับเป็นไพ่ถ้วยเบอร์1สังเกตจากภาพนะครับภาพเป็นมือนะฮะถือถ้วยอยู่นะตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นดวงที่อาจจะได้ลาภทรัพย์แบบง่ายๆอันนี้ก็จะคล้องจองกันเลยกับวันนี้นะครับที่เราดูกันนะฮะที่ดูไพ่ดูดวงกันวันนี้นะครับนะเป็นการที่แบบอาจจะได้ลาภทรัพย์ง่ายๆอะไรแบบนี้นะ มาดูที่ ตำแหน่งที่4นะครับตำแหน่งที่4นะครับวันนี้เป็นไพ่ The Moon ไพ่ The Moon เนี่ยนะครับอาจจะบ่งบอกถึงเรื่องของ สัมผัสที่6นะครับวับวับแวบแวบให้เราได้เห็นนะครับหรือการฝัน ฝันถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับฝันว่าไปที่ที่มันวังเวงนะหรือว่าอยู่ในที่ที่มันวังเวงอยู่ในสุสานหรืออยู่ที่ใกล้ๆวัด นะตรงนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับเรื่องของพวกสุสาน ป่าช้าอะไรอย่างนี้นะที่มันดูวังเวงวังเวงหน่อยนะครับ นะเราจะสวดมนต์แล้วก็ฝันแนวๆนี้ก็เป็นได้นะครับ ไพ่นะครับจะเป็นหมายเลข18นะ มันจะเป็นลักษณะแบบอาการงงเงียงงเงียขึ้นมาแบบนี้นี่ไพ่ขึ้นแบบนี้นะครับ มาดูที่ ตำแหน่งที่5ตำแหน่งที่5นะครับวันนี้เป็นไพ่ The Chariot นะครับนะฮะไพ่ The Chariot นะครับหมายถึงยานพาหนะนะครับเป็นไพ่หมายเลข7นะไพ่หมายเลข7นะครับ ยานพาหนะนะครับตรงนี้นะครับนะใครมีรถอยู่นี่ก็ดูที่รถของตัวเองนะครับดูที่รถนะครับโดยเฉพาะใครที่มีรถสีขาวหรือว่ารถสีดำนะครับหรือถ้าเด่นมากเลยนะถ้าจะเป็นรถขาวดำนี่ตรงๆเลยนะเนี่ยไม่แน่นะครับนะอาจจะมีโชคกับรถก็เป็นได้อาจจะได้โชคลาภทรัพย์ใหญ่จากรถก็เป็นได้นะครับนะฮะ นะเป็นรถนะครับนะอันนี้เป็นไพ่หมายเลข7นะ อาจจะได้ลาภจาก ต่างประเทศ เพราะว่าอันนี้ก็จะเกี่ยวกับต่างประเทศด้วย นะครับ นะ ดูในตำแหน่งของคนรักก็ไม่แน่ครับอาจจะเป็นรถของคนรักของท่านก็เป็นได้นะอันนี้ วันนี้นะครับวันนี้เปิดมาถึงไพ่ใบที่5ละ ไพ่ใบที่5เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยที่วันนี้อาจารย์เห็นนะ ไพ่10ใบแรก10ใบที่อาจารย์เปิดมาเนี่ยมันจะเกี่ยวกับอะไรที่มันใกล้ตัวมากๆเลยนะครับเป็นอะไรที่มันใกล้ตัวแบบ เราละเลยไปนะอันนี้วงเล็บไว้นิดหนึ่งนะครับนะอันนี้เดี๋ยวจะไปสรุปอีกทีนะครับ มาดูที่ตำแหน่ง ที่6นะครับ ตำแหน่งที่6นะครับเป็นไพ่หมายเลข7วันนี้เลข7มา2ทีละ นะครับ2ใบละนะครับ ไพ่หมายเลข7นะครับคือไพ่อันนี้นะครับคือไพ่7ไม้เท้านะครับนะไพ่7ไม้เท้านะครับจะเห็นได้ว่ามีภาพคนนะครับกำลังถือไม้เท้าอยู่1อันแล้วก็มีไพ่ที่หันหน้าเข้าหาเนี่ย อีก6อันนะครับตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นการที่จะต้องออกแรงนะครับนะ เป็นอะไรที่ จะต้องลดลงมานะจะต้องลดลงมานะเพราะว่านี้ถ้าเป็นความหมายของไพ่ตรงๆเขาเนี่ยเขาเรียกว่าการประมูลการเสนอราคาการทำโปรโมชั่นการลดราคา วันนี้เราดูเรื่องของที่มาโชคลาภทางด้านการเงินนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลาภลอยต่างๆถ้าท่านมีแนวทางอะไรในใจอยู่ตอนนี้นะครับนะมีแนวทางอะไรอยู่ก็ตามนะหรือว่าวันนี้นะครับนะ เราเห็นอะไรก็ตามนะครับที่มันเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางโชคลาภ ให้ลดลงมานะลดลงมานะครับลดลงมาแต้มหนึ่งนะอันนี้เขาว่าอย่างนี้นะครับ ตามไพ่เขาบอกอย่างนี้นะครับนะฮะ เป็นคำทำนายของไพ่นะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่7นะครับตำแหน่งที่7นะครับเป็นไพ่ หมายเลข9นะครับก็คือ9ไม้เท้านะครับ ไพ่9ไม้เท้านะครับคือความกลัว นะครับไพ่9ไม้เท้านะครับณวันนี้ที่เปิดไพ่มาความหมายคือความกลัวความไม่กล้านะครับนะฮะ ความที่ละเลยไปนะครับเสียดายอะไรแบบนี้นะครับนะเป็นคนที่ถือไม้เท้าอยู่แล้วก็ กอดไม้เท้าด้วยความหวาดกลัวนะครับมีผ้าพันศีรษะอยู่ตรงนี้ อะไรแบบนี้นะครับจะต้องระวังหรือไม่ใช่ระวังจะต้อง ก้าวข้ามความกลัวออกไปนะครับ ลักษณะเป็นไม้ระแนงอยู่ข้างหลังด้วยนะครับอาจจะเป็นกลุ่มผ้าม่านกลุ่มไม้ระแนงกลุ่มรั้วต่างๆนะครับหรือว่าต้นไม้ที่เป็นรั้ว นะ มาดูกันที่ตำแหน่งที่8นะครับตำแหน่งที่8นะครับนะคือไพ่5ดาบนะครับ ไพ่5ดาบนะครับเป็นไพ่ หมายเลข5นะครับ อะไรที่ถอดใจ นะครับเป็นอะไรที่ถอดใจยอมแพ้ นะครับแต่ท่านอย่าไปยอมแพ้นะนี่คือความหมายของไพ่เขานะครับนะเราเป็นคนนะครับเราจะต้องสู้ต่อไปเพื่อความสำเร็จนะครับเราจะไปยอมแพ้อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนะฮะ แต่ไพ่ออกมาเป็นไพ่ที่แบบว่ายอมแพ้ หมายความว่ายังไงหมายความว่า อะไรก็ตามนะครับแนวทางไหนก็ตามที่ท่านเคยตามอยู่เนี่ย แล้วท่านถอดใจไปแล้ว ไม่เอาละไม่อยากตามละเหนื่อยเหลือเกินพอละตามทีไรไม่เคยได้สักที วันนี้ท่านอาจจะต้องตามนะครับ นะครับเพราะว่าถ้ามีไพ่แบบนี้ขึ้นนะครับท่านอาจจะต้องตาม นะอาจจะต้องกลับมาตามต่อหรือว่าตามต่อไปนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นอะไรที่เราถอดใจไปแล้วจะกลับได้ นะเป็นไพ่หมายเลข5นะครับนี่ มาดูกันที่ตำแหน่งที่9นะครับตำแหน่งที่9วันนี้นะครับเป็นไพ่ หมายเลข6นะครับไพ่6ถ้วย นะไพ่6ถ้วยนะครับนะจะเห็นมีผู้ชายนะ ผู้หญิงอาจจะเป็นเด็กหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่เหมือนเด็กในภาพนะเพราะว่าตัวเล็ก ถือถ้วยนะครับมีการ ดอกไม้ถ้วยมีดอกไม้นะครับดมดอกไม้อยู่นี่นะแบบนี้ นะ ไพ่6ถ้วยเนี่ยนะครับความหมายของเขาก็คือ สิ่งเก่าๆ นะครับ เลขเก่าๆนะหมายถึงสิ่งเก่าๆหมายถึงเลขเก่าๆหมายถึงแนวทางเก่าๆที่ ชาวราศีธนูเคยติดตามนะครับงานเก่าๆอะไรแบบนี้นะโปรเจกต์เก่าๆ ตรงนี้ทำนายว่าชาวราศี ธนูเนี่ยอาจจะได้โชคลาภแบบเก่าๆนะแนวทางเดิมๆนะตามต่อไปนะครับนะเป็นไพ่หมายเลข6นะครับวันนี้ ตำแหน่งที่9นะหมายเลข6เนี่ยนะครับนะจริงๆเลข6เนี่ยนะครับถ้าเรามีแนวทางอะไรในใจนะครับควรที่จะกระดกเป็นเลข9ด้วยถ้าชาวราศีธนูนะครับมีแนวทางที่เป็นเลข6นะ มาดูกันที่ ตำแหน่งที่10นะครับ ตำแหน่งที่10นะครับวันนี้เป็นไพ่ King of Swords นะครับหรือว่าพระราชาถือดาบนะครับไพ่พระราชาถือดาบตรงนี้จะหมายถึงความมั่นคงความแน่วแน่ความไม่เปลี่ยนแปลง นะความไม่เปลี่ยนแปลงนะครับนะ ในภาพนะครับเป็นผู้ชายใส่ชุดนะครับนะมีหมวกนะครับเหมือนหมวกตำรวจนะครับนะเป็นชุดสีแดงๆฟ้าๆนะครับนั่งอยู่นิ่งๆตรงๆนะฮะ จริงๆภาพเนี่ยก็ให้ความหมายที่ค่อนข้างที่จะตรงอยู่นะครับเพราะว่า ต้องมั่นคงความมั่นคงคือการไม่ไหวติงนิ่งๆเงียบๆแบบนี้นะฮะอันนี้ เรียกได้ว่าอันนี้เนี่ยนะครับลักษณะของคนเนี่ยเรียกว่าเป็นคนลักษณะ ผิวเข้มนะตัวผอมๆหน่อยนะครับนะอาจจะทำงานที่เกี่ยวกับราชการก็เป็นได้นะครับ ก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะ มาสรุปนะครับ มาโฟกัสนะครับให้มันแบบแคบลงอีกนิดหนึ่งนะครับ มาดูกันที่ไพ่ระนาบตรงกลางนะครับไพ่3ใบเนี่ยไพ่3 4ใบนี้ก่อนนะครับ ใบแรกนะครับเนี่ยเป็นไพ่4ดาบนะครับไปถึงการนอนนะครับไปถึงการนอนการพักผ่อนนะครับการสวดมนต์ก่อนนอนเพราะว่าพนมมืออยู่นะอันนี้ ครับหมายถึงเตียงนะ ตำแหน่งที่2นะครับเป็นเลข8นะครับก็คือ8ถ้วยนะครับกลางดึกเงียบสงัด ท่านอาจจะนอนฝันช่วงกลางดึกในความเงียบสงัดนะครับและเกิด ฝันเห็นโชคลาภต่างๆนะครับฝันเห็นแนวทางต่างๆนะครับวันนี้ท่านจะฝันเห็นว่าท่านเนี่ยนะครับได้เดินทางไปสถานที่ ที่มันเงียบๆนะครับหรืออาจจะไปป่าช้าเลยหรือไปที่แบบที่มันแบบดู เป็นสุสานนะครับหรือว่าไปสถานที่ที่มันแบบวังเวงวังเวงอาจจะได้โชคลาภประมาณนี้นะครับ นะ อันนี้ขึ้นมาก่อนนะครับเป็นการนอนหลับตอนกลางคืนอาจจะได้โชคลาภตอนกลางคืนนะครับตอนช่วงพลบค่ำต่างๆนะ มาดูกันที่ ไพ่ข้างบนนะครับไพ่ข้างบนไพ่ข้างบนนะครับตำแหน่งที่6นะครับเป็นเลข7นะครับนะไพ่ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการประมูลนะครับนะการลดราคา นะครับอันนี้ก็คือการลด ตำแหน่งลดแต้มลงมา นี้นะครับ ใครมีแนวทางอยู่ก็ต้องลดลงมานะครับ อีกใบนึงนะครับตำแหน่งที่3อันนี้เป็นอะไร ตำแหน่งที่3อันนี้เป็น ถ้วยเบอร์หนึ่งนะครับนะอันนี้ก็จะได้ทรัพย์ง่ายมีเกณฑ์ได้ทรัพย์ง่ายนะ ถ้าเอามารวมกันแบบนี้นะครับก็หมายถึง น้ำพุนะครับอาจจะได้โชคลาภจากน้ำมนต์อาจจะได้โชคลาภจากการที่จะต้องไปถามไถ่นะครับตรงนี้จะไปถามใครให้ถามคนรักของท่าน นะครับถามอะไรกับเขาถามว่าบ้านเลขที่เท่าไหร่ ประมาณนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า อันนี้นะครับไพ่ถ้วยเนี่ยหมายถึงที่อยู่อาศัยนะครับแล้วจะเกี่ยวกับคนรักด้วยนะอันนี้แต่ว่าถ้าตามนี้นะครับถ้าใครไม่ได้มีคนรักนะครับนะไม่ได้มีแฟนต่างๆก็ดูที่เลขที่บ้านตัวเองนั่นแหละนะ หรือใครที่จะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดไปประชุมไปอะไรหรือไปต่างจังหวัดอะไรก็ตามหรือว่าตอนนี้ชาวราศี ธนูนะครับท่านกำลังเดินทางต่างจังหวัดและจะต้องไปพักที่พักอะไรบางอย่าง ก็ดูที่เลขที่พักของ ชาวราศีธนูที่ไปพักนะครับนะอันนี้ ใครที่กำลังจะไปหาคนรักของท่านนะครับก็ดูที่ เลขที่บ้านคนรักนะครับถ้ามีแฟนนะ ถ้ามีแฟนถ้าไม่มีก็ดูของตัวเองนะครับ แล้วก็นี่นะครับจะหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของน้ำพุบ่อน้ำหรือว่าอ่างน้ำมนต์นะครับ มาดูที่ ไพ่ด้านล่าง2ใบนะครับใบแรกก่อนนะครับเป็นไพ่ The Chariot นะครับเป็นไพ่หมายเลข7นะครับหมายเลข7อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของยานพาหนะเรื่องเกี่ยวกับรถนะครับโดยเฉพาะรถคันนี้เป็นสีขาวหรือว่าสีดำหรือถ้าเด่นมากเลยนะครับจะเป็นขาวสลับดำนะครับอันนี้ อาจจะมีโชคลาภที่เกี่ยวกับเรื่องของทางไกลต่างประเทศได้ด้วยนะครับ ไพ่ที่เชื่อมโยงกันอันนึงนะครับจะเป็นไพ่9ไม้เท้าเนี่ยไพ่9ไม้เท้านะครับหมายถึงไม่กล้าเสี่ยง นะไม่กล้าลงทุนนะครับนะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าชาวราศีธนูนะครับ ลองดูนะครับวันนี้นะฮะถ้าชาวราศีอยากได้เกี่ยวกับเรื่องของลาภโชคใหญ่ก็ต้องมองไปที่ รถนะครับนะโดยเฉพาะรถของบริวารใครมีแฟนก็ดูรถแฟนใครไม่มีแฟนก็ดูรถตัวเองใครไม่มีแฟนนะครับนะ ไม่มีรถตัวเองก็ดูรถของบริวารลูกหลานได้นะอันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของ พาหนะนะครับให้โชคด้วยนะอันนี้นะ มาดูที่ตำแหน่งแนวตั้งนะครับตำแหน่งแนวตั้งวันนี้นะครับเนี่ยจะมีไพ่อะไร มีไพ่ พระราชาถือดาบความมั่นคงความแน่วแน่นะครับ ไพ่6ถ้วยนะครับไพ่เก่าๆเลขเก่าๆแนวทางเก่าๆนะครับ ไพ่5ดาบนะครับสิ่งที่ถอดใจไปแล้ว แสดงว่าถ้าชาวราศี ธนูนะครับมีอะไรที่มันถอดใจไปแล้วเอานำกลับมาใหม่นะอันนี้ นะครับ สรุปนะครับ ชาวราศีธนู ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่ จาก ความฝันนะครับ ท่านอาจจะฝันมาตอนกลางดึกนะครับ ฝันมาแล้วรู้สึกว่าครึ่งหลับครึ่งตื่นเหมือนมีเจ้าที่มาปลุกอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภจากความฝันที่ฝันเห็น รถตัวเอง นะครับหรือว่าฝันเห็นรถแฟน ของท่านนะครับใครยังไม่มีแฟนก็รถตัวเองนะ ใครที่ยังไม่มีแฟนนะครับไม่มีรถก็รถของลูกของหลานหรือเพื่อนได้อันนี้ แต่ว่าวันนี้เด่นขึ้นมาเป็นรถแฟนนะครับนะ หรือว่ารถตัวเองก็ได้นะครับ อาจจะฝันเห็นบ้าน นะที่มีน้ำท่วม น้ำรั่วซึมนะครับฝันเห็นที่อยู่อาศัยนะครับ หรือท่านใดนะครับที่ คิดเรื่องของแนวทางโชคลาภต่างๆนะครับท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากที่อยู่อาศัยของท่านด้วย นะครับโชคลาภที่มาจากที่อยู่อาศัยนะครับเช่นเลขที่บ้านนะหรือใครที่จะไปต่างจังหวัดไปพักค้างแรมที่อื่นนะครับก็จะดูเป็นเลขห้องเอาไว้นะอันนี้ ครับ หรือว่าบ้านแฟนนะอันนี้นะครับ แล้วก็ในดวงเนี่ยถ้าเกิดชาวราศี ธนูเนี่ยนะครับนะ จะเน้นเรื่องของแนวทางจากเลขที่บ้านเนี่ยก็ต้องลดแต้มลงมาจากที่เราเห็นไว้นะแต่ตรงนี้ก็เป็นเซนส์นะครับอยู่ที่ท่านนะครับนะ วันนี้ก็เป็นการทำนายนะครับท่านก็จะต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับนะจะใช้ข้อมูลจากอาจารย์นะ มาดูที่แนวตั้งครับแนวตั้งนี่มีไพ่ พระราชาถือดาบความมั่นคงแน่วแน่ไม่ยอมใครนะครับนะแสดงว่าต้องมีความมั่นใจมั่นคงกับตรงนี้ไว้นะเราจะได้เป็นเลขเก่าๆนะครับนะหรือว่า ธุรกิจเก่าๆที่เคยทำเอาไว้นะครับ เป็นสิ่งที่ถอดใจไปแล้ว นะครับ อะไรที่มันถอดใจไปแล้วกลับมาใหม่นะอันนี้อาจจะมีโชคลาภใหญ่ก็เป็นได้นะครับ ดวงนี้นะครับเป็นดวงลาภใหญ่นะเพราะว่าดวงเนี่ยนะครับมีไพ่ถ้วยขึ้นมีไพ่การแสวงหาขึ้นนะครับนะเป็นไพ่ที่เรียกว่าชาวราศีธนูเนี่ยจะไม่หยุดนิ่งนะครับถือว่าดีนะเป็นคนขยัน นะครับ นั้นดวงนี้นะครับไม่แน่เนี่ยชาวราศี ธนูเนี่ยท่านอาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้ลาภทรัพย์โชคใหญ่อาจจะได้จับการเงินที่เป็นหลักแสนอาจจะได้จับการเงินที่เป็นหลักล้านอาจจะได้จับการเงินที่เป็นหลักสิบล้านก็เป็นได้นะครับนะดวงนี้ถือว่าเป็นดวงมีเกณฑ์อาจจะได้ลาภใหญ่กระทันหันเลยก็เป็นได้นะครับนะ แล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้บูชาขอพร กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภ แนะนำให้ชาว ราศีธนูนะครับ ไหว้ขอพรกับเจ้าที่เจ้าทางนะครับนะไหว้ขอพรกับพระนารายณ์นะครับไหว้ขอพรกับพญานาคนะครับนะ ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภให้กับชาว ราศี ธนูนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดแชร์ตั้งแต่ที่ยังไม่ได้ กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีมีโชคลาภทรัพย์ก้อนใหญ่ๆกันทุกๆคนเลยนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ